ก็จะเดา
แค่เผื่อมา
อร่อยมากเลย
อยากกินข้าวด้วยนิดนึงแล้วกันนะ อุ้ย
แอปเปิ้ลอร่อยจังเลย
เดี๋ยวกลางคืนหิวเพราะว่า class dance เราจะต้อง save กำลังเอาไว้ เหงื่อแห้งเร็วมากอ่ะ
พี่เร็วมะพี่ก็แห้งเร็ว
ทำไมเหงื่อเบนออกนิดเดียวเองวะ
เมื่อกี้ออกเยอะมากนะเป็นอะไรที่ออกเยอะมากๆเลยเมื่อกี้ไหลลงมาที่คางแบบตกใจอ่ะ
แต่รู้สึกไหมว่าแบบอึดขึ้น
อึดขึ้น
รู้สึกว่าอึดขึ้นไหม
อึดขึ้นเยอะ
แบบ รู้สึกเต้นไม่เหนื่อยเลย
ผมบอกเลยนะ ถ้าให้เขาให้ทำมา ไม่มีอะไรเหนื่อยยกเว้นที่ปลายแพงไม่ไหวเจ็บศอกมาก
เออจริง
เจ็บจริงเจ็บศอกสุด
ไฟแพงอ่ะ
ลายแพงนี่ที่เอ้ยนี่ไม่ได้ปวดไอ้
เหงื่อไหล
แอปเปิ้ลฟูจิ
ท้องเลย เจ็บไหล่เจ็บศอกมาก
เหรอ
ลูกอะไรกับ
เหนื่อยพ่อ
เนี่ยที่เนี่ยเขาให้กินอย่างเงี้ย
หอม
ผมก็ไม่ได้อยากกินนะแต่ว่ามันมีให้กิน นี่มันเนื้อไก่ปะ
อืม
หรือว่ากระดูกวะ
ไก่
เนี่ยกะทิอย่างเงี้ย หอมมันเลยล่ะ
หอมกะทิอ่ะ
กะทิมันธรรมชาติป่ะวะ
อืม
มันก็มาจากมะพร้าวหรือเปล่า
อืม ก็แค่มาจากเนื้อมะพร้าวอ่ะ
ใช่เหรอ
ไม่ใช่น้ำมะพร้าว
กะทิจากเนื้อมะพร้าวเหรอ
พี่วอนไม่รู้หรอว่ากะทิมาจากเนื้อมะพร้าว
รู้ว่ามันเป็นขาวๆมาใส่
เฮ้ย
ที่คั้น
มันคือเนื้อมะพร้าวที่เอาไปขูดมะพร้าวแก่ๆมะพร้าวที่เรากิน
มะพร้าวอะไรอ่ะมันไม่ใช่มะพร้าวที่เรากินใช่ไหมล่ะ
ไม่ใช่ผลไม้
นี่แหละแต่ว่ามันแก่แล้วเนื้อมันจะหนามากแล้วก็เนื้อจะแข็งมาก
แสดงว่าเราก็กินกะทิก็มีประโยชน์ดิมันเป็นมะพร้าว ใช่ป่าวะ
มันไม่เหมือนกัน
มันเป็นไขมัน
น้ำมะพร้าวมีประโยชน์แต่เนื้อมะพร้าวอ่ะอ้วน
อ๋อเหรอเนื้อมะพร้าวอ้วน
เออ
ชีสซูเปอร์สตาร์ นะครับ
ตอนหลังคะแดนหนูขอผลไม้อีกได้ไหมคะ
ขอกล้วย
ไม่งั้นเราต้องได้กินอะไรที่มันแบบ หนักๆ
ค่ะ
แอปเปิ้ลอีกแอปเปิ้ลอีกก็ได้ค่ะอะไรก็ได้นะ
ขอแอปเปิ้ลแบบเนี้ย
อยากเอากล้วย
คะ
แอปเปิ้ลแบบเนี้ยขอแอปเปิ้ลอย่างนี้
มากันน้อยยังอ่ะ
อะไรก็ได้ค่ะ
ไม่น่าเชื่อ
น้อยบ้า แค่นี้ก็อ้วน อ้วนแล้ว พี่ขวัญต้องปล่อยพี่กินน้อยๆ
พี่ก็บอกให้เรากินเยอะ
เนาะโอ้ยเล็กเลย
ๆบอกว่าผอมไป
ดูไม่ใส่แว่นดูเหมือนข้าวเหนียวมะม่วงอะ
<laughs> เออจริง
ดูดิ
เหมือน
กินเยอะๆได้ครับผม
แอปเปิ้ลแจ๊สนั่นแหละ
อร่อยเนาะ
ลูกเล็ก
เยอะเลยครับ
ขอบคุณนะคะสำหรับกับข้าวมื้อนี้
ขอผลไม้อีกนะครับ
เน้นผลไม้นะพี่
มันจะมีไหมที่แบบปีไหนที่
เฮ้ยโทรศัพท์อยู่ไหนวะ
FC แบบบ้ามากจนปีนเข้ามา
โทรศัพท์อยู่ไหนวะ โทรศัพท์อยู่ไหนวะ ไม่รู้เนี่ยโทรศัพท์อยู่ไหนอะ
อยากกินผลไม้จัง
โทรศัพท์เราอะ ไม่เห็นมีใครมีโทรศัพท์เลย
พี่ชอบกินกระเทียมขนาดนั้นเลยเหรอ
หอมปะเจียวอ่ะ
เออหอมเจียวไม่ใช่กระเทียม
กินแอปเปิ้ล
ไม่กินข้าวเหรอครับ
เป็นแอป
กินแอปเปิ้ล
อันนี้ โหดที่สุดของไม่เจ็ดเฟิร์สแล้วปะ เล่นเนี่ย hardcore ก็เนี่ย hardcore
Hardcore กอไก่
อันแรกโหดว่ะ อัน
hardcore ที่เราเคยนั่นน่ะ
แรกมันเหนื่อยเยอะ
เออเหนื่อย
เหนื่อยกว่านี้อันนี้เบามาก
เบาบ้างเลยอ่ะ
ถ้าเทียบกับอันนั้นนะ
เออ
อันนั้นแบบจะตายอ่ะ
เกือบตาย
รู้สึกเลยว่าจะตายอ่ะ
พอวันถัดไปนี่แบบปวด
พังมาก เป็นไรวะ
ร้อน
แต่ hardcore ตอนแรกที่คุณหนุ่มมาตอนนั้นหนักจริง หนักแบบ
คนหนุ่มที่มาคุมเวทีนะ
ใช่ใช่ใช่
แกเก่งเนาะ ร้องเพลงก็เก่งออกกำลังกายก็เก่ง
ประมาณนั้นแหละเบน
สวัสดี สวัสดี ไม่มีคนเต็มมา หลอกควายสบายดีจังหลอกกี่ครั้งก็ยังเป็นควาย เคยร้องมาตอนเด็กอ่ะ อืม อร่อยมาก
อืม เร็วเหงาไหม ไม่มีพี่เบน
ไม่มีคู่หูดูโอ เขามีกันอยู่ในใจ คุยผ่านจิต
พี่ริวขยับมาก็ได้นะไม่เห็นต้อง
อาหารที่นี่คือแบบ
ไม่เป็นไร
นั่งเพล
ติดกล้องนะ
สวรรค์
อ๋อ
ชั้นไหน
ชั้นเจ็ด
สวรรค์ไม่แค่หกชั้น
สวรรค์ชั้นเจ็ดกระจาย
ขอขึ้นอีกทีนะครับพี่
ไป
เก่งเนาะ
สวรรค์ชั้นเจ็ด หนึ่งราศี
ยกนิ้วให้พี่โบ๊ทเลย
จริงๆบางทีพี่อยากไปไหนมาไหนก็ไม่อยากให้คนมองพี่เป็นอย่างนี้นะ ตอนนั้นพี่เคยตั้งปณิธานกับตัวเองว่า
ว่า
จบมัธยมปุ๊บเข้ามหาลัยจะไม่มีใครมองพี่เป็นคนอย่างนี้อีกต่อไป แล้วพี่ก็
หนักกว่าเดิม
<laughs> ปิดตัวตนไม่ได้
มันอยู่ในสายเลือดแล้วรู้ป่ะล่ะ
มันเป็นสัญญาณพี่เองอ่ะ
กูจ๋าไม่ใช้คำว่าสันดานแล้วนะ
สนใจเลย เฉยๆคำนี้ละ
อ้าวลืม
ต้มอร่อยมากเลย
โอ้ยร้อนร้อนร้อน
ไก่อร่อยอ่ะ
อืม
ร้อนปะ
ครับ
หืม
ทำ
ธรรมดา อะไรอ่ะ
อืม เนี่ย ตัวเดิมเมื่อวานอ่ะ
นิสัยไม่ดี
ทำไมอ่ะ
กับน้องกับนุ่ง กูไม่ใช้กับเพื่อนอันนั้นอ่ะ
พี่ใช้คนที่ เห็นเป็นอีกระดับหนึ่งไม่ใช่เห็นตอน พี่ไปใช้กับเพื่อน ไม่เห็นน้องเป็นเพื่อน เว้นถ้าเราออกไปข้างนอกเราเจอกันเราจะทักกันไหมอ่ะ
ไม่ มึงไม่ทักพี่
ไม่หรอ ได้
บ้าบ่อยอยู่เป็นเดือนไม่ทัก
เจอแม่งเดินหนีหน้าแม่งเลย
มันเป็นไม่ทักจนเป็นไม่ทัก
สมมติเจอจริงๆนะพี่จะแกล้งเข้าไปพูดดังๆเลย
อะไร
โอ้ยเป็น AF หรือเปล่าครับ
อยากไปหาหมอจัง
ขอถ่ายรูปหน่อยครับ แล้วคนก็จะหันมามอง
ใครวะ
ใครวะ
ใครคือเป็นเอฟ
ใครวะเป็น AF
กินยามันก็ดีขึ้นนะพี่
เบนนี่คน follow
ไม่ได้ปวด
1,500 คนหรือเปล่าครับ
ไม่อยากปวดเหมือนกัน
คืออะไรหรอ
ตอนแรกเนี่ยเริ่มจากการต้องเสียพอมาปวดแรงแล้วก็ตั้ง follow IG
ไม่ใช่
แต่นี่ไม่ค่อยปวดไม่ค่อยปวดหัว
ลืมแล้ว
35,000
บ้าเหรอมันไม่เยอะขนาดนั้น
35,000นี่ออกวีนี้เลย
ออกไปทำไม
ออกได้ไอจี
อันตราย
เขาติดไอจีมากเหรอ
กินอะไรก็กินได้
พี่เคยเลิกเล่นไอจีไปช่วงประมาณ
เพราะ เบื่อเฟซบุ๊ก
หลายเดือนมากหลังจากที่พี่ ลงคลิปขัดใจลงอะไรพวกเนี้ยแล้วเฟซบุ๊กพี่คนกดไลค์เริ่มเยอะพี่เล่นเฟซบุ๊กไอจีพี่ เลิกเล่นเลย
เพราะว่าอะไรน้อย ก็เลยเลิกเล่น
นี่
บ้าเปล่า
พี่ไปดูรูปปีที่แล้วสมมุตินะปีที่แล้วอย่างเงี้ยไลค์190 200ฟอปัจจุบัน130 120ให้พี่เล่นต่อ
แล้วเกี่ยวอะไรอ่ะ
เรารู้สึกแบบ ทำไมยิ่งเล่นยิ่งเล่นคนพอเรายิ่งเพิ่มไลค์ยิ่งน้อยงง
หอมอร่อยมากเลยพี่
เป็นชอบกลับไปดูรูปเก่าๆถ่ายอะไรที่เราประทับใจ
พี่เลิกเล่นเรื่องนี้
แถวบ้านเบนน่ะจะมีโรงทำขนมเก่าเว้ยแล้วเบนก็ไปถ่ายรูปเก็บไว้พอย้อนกลับมาดูแล้วมันรู้สึกขลัง
เหรอออกได้ไหม
แล้วรูปเบน
ออกได้ไหม
ไม่ได้มันล็อกอยู่ รูปของเบนใน Facebook นะเอ้ยใน IG
จริงไหม
จะไม่ได้เป็นแบบเดียวกันหมด
จริงไหม
บางคนเขาทำยังไงวะให้เป็นโทนสีเดียวกันที่แบบเปิด IG ไปจะเป็นแบบ
อ๋อ แอปแอนเนี่ย
แล้วมันจะไปได้ feel ตรงไหนวะพี่
อย่างเช่นของกินหาไง
มันจะได้ feel ตรงไหนวะ เหมือนภาพธรรมชาติ
มีหน่อไม้ด้วยเหรอ
ไม่
ที่ไม่เห็นมันมีผักมีเผือกอะไรเลย
ไอ้นั่นเบาหัวหอม
น้อย กรอบๆเป็นเส้นๆเลย หน่อไม้แบบคล้ายๆหน่อไม้ดอง
พี่แม็กอะ
ไก่ต้มอร่อยเวอร์
ไอจีเป็นโคตรสเปะสปะเลย
IG โบส follow กันได้นะครับ
follow ไม่มีคนอัพเนี่ยนะ
ก็ follow ไปก่อน
แท็กไว้เถอะแท็กไว้ ถ่ายแล้วก็แท็กไปนะ
โบส underscore AF2
ถ่ายในเนี้ย
เบนมี Z 3ตัวนะคะ underscore F12
แพรว underscore AF12
BENZ Z Z underscore F12
PRAEW
สิริโรจน์ปริญญานันท์ครับ Facebook
จะไปบอกเฟซบุ๊กทำไมหรอ เฟซบุ๊กจะไปบอกทำไม
เหรอ
เฟซบุ๊กเป็นสาธารณะไปแล้วเบนแบบเขาเป็นพวกเราอ่ะ
ทำไมเฟซบุ๊กบอกไม่ได้อ่ะ
เนาะ
เฟซบุ๊กห้ามบอกอ่ะ
ไม่
บอกได้
ก็บอกได้ค่ะ
มันเป็นนั่นไปแล้วไม่ใช่หรอ
ก็คงไม่ได้เล่นแล้วแหละ
งง
ไม่ได้เล่นเหรอ
หมายถึงแบบคนมันก็เยอะเปล่า
อะไรเยอะวะ
คนแบบทักอย่างเงี้ย
ไม่มีหรอก
โอ้ขนาดเบนยังไม่ได้เข้าบ้านคนยังทักมาเป็น
พี่
โอ้ย
ตอบกันไม่ทันหรอก
ก็มีเหมือนกันแต่ว่าพี่ว่า
เขามีคนนึงที่เบนไม่ตอบแล้วก็ทักจูนไปแล้วบอกว่า
พอ
บอกเบนให้ตอบแชทเราหน่อย <laughs> ไอ้จูนก็มาบอกเบนไปตอบแชทคนนี้ด้วย
พี่เข้าบ้านไงคนเลยไม่มาทักพี่ มันก็ทักมาเยอะเลย ทักมาด่าพี่แน่เลย
พ่อกลับไปย้อนอ่านเนอะ
สบายสบาย
ว่าเขาด่าอะไรบ้าง
คนทักมาเยอะป่ะครับ
ใครเล่น Facebook ผมอยู่เอารหัสไป
ก่อนเข้าบ้านคนทักเยอะ
ไม่มี
ในเฟซอะ
บอกรหัสผ่านตรงเนี้ย
เออ
กระจาย
ปกติอ่ะ
เต็ม
KBP แล้วก็ JR
ก็เป็นอย่างนี้เลย
เฮ้ย บ้าเปล่า
ก็มาเป็นช่วง
อีเมล
เปิดมาทีแบบ
ข้างบน รู้แล้วได้อะไรรู้แล้วก็เข้า
แต่
คิดว่ารหัส
ไม่ได้
ทำงานเขาไม่ค่อยตอบแล้วไงประเด็น
รหัสเหรอเอ้ยไม่เหรอมันเนี่ย
น่า
ลงท้ายด้วยหนึ่ง
เนี่ยตอบแบบว่า
เบอร์โทรเหรอ
เราก็กดติ๊กเกอร์ให้เขาอะ
ไม่ใช่เบอร์โทร 08
ไม่ได้ตอบพิมพ์ไป
ไม่ ไม่ตอบเลย
095 953
ไม่เล่นแต่ว่าแบบ
เยอะเกิน
แล้วไม่เราไม่ค่อย
095 953
คืออัพเสร็จปุ๊บก็ไม่เล่นเลย
มันก็คล้ายๆตัวเดิมอ่ะ
อะไรวะ
บ้าเปล่า
บางทีไปทำงานไงถ่ายรูปเสร็จอัพ
อ๋อ
เราก็เลย
เป็นไหน
ไม่มีเวลา
ต้องจะให้เรา
เพอเจอร์คนเดียว
ตอนนั้นที่เราเดินสาย
คิดถึงคนในเฟซบุ๊กเหรอ
ในหัว เพอเจอร์ในหัวคนเดียวไม่ใช่
ไม่มีเวลาเล่นจริงอะ
เพอเจอร์เรื่องความฝัน ยังนึกอยากเล่ามากนี่พูดเลยคันปากอีกนี่คืออยากเล่าให้แพลวฟังมาก
นั่งรถปุ๊บปั๊บปั๊บปั๊บถึงละ ลงไปโทรศัพท์โดนเก็บโดนยึดนะ
แต่เล่าไม่ได้
นะตอนนั้นอะ
เรื่องนั้นปะ นอนหนูปะ
แพลวตอนนั้นแพลว
เรื่องนั้นของแพลวอ่ะมีเยอะ
ตอนนั้นที่เดินสายนี่โทรศัพท์โดนยึดก็ เก็บนะ
เดินสายถ้าดูนี้คืออะไรพี่
โทรศัพท์เขาเก็บใช่ปะล่ะพวกพี่ๆเขาเก็บโทรศัพท์เราไว้ฮะตอนที่เราเดินสายอะ
ไม่ใช
ไม่ค่
่
เขา
อย
ก็แค่ฝากให้ฝากไว้เฉยๆไม่ใช่เหรอ
อืม
อ่า
ไม่ถึงกับยึดนะ
เราก็เล่นเลยแต่ว่า
ก็แค่ตอนทำตอนที่ไปเดินแบบว่าเดินในตึกอะไรอย่างเงี้ย
พี่จะด่าเพื่อนในแชทเฟซว่าไอ้
เขาฝากเขาไว้ ทำไมอ่ะพี่
อะไร
เพื่อนไม่เป็นไร
ได้ไงเราพิมพ์ไปในแชทเฟซนี่นะ
เอามันรวม
มันบอกว่า อาแปะเสื้อกล้ามโบสสไตล์ จะด่าว่า ไป
เท่ออกพี่
เขา
โบสไตล์โบสไตล์เลยนะเว้ยพี่คิดในแง่
อะไรอะไรอะไร
เออ
ดีดิโถ
อาแปะ เออแสดงว่าพี่โบ๊ทไม่ชอบให้เรียกอาแปะเนาะ
เปล่าเรียกได้เรียกอะไรก็ได้
ตอนยังเล่นเป็นอาแปะเลย
เรียกหัวล้านเรียกอะไรก็เรียกเถอะ
มัน ไม่เหมือนกันนะพี่เล่นเป็นกับคนอื่นเรียกว่าเป็นนะ
เอาละ ก็เหมือนกันนั่นแหละ
<laughs> ไม่เหมือนจะไปเหมือนยังไงล่ะ
ที่ผมแต่งตัวเป็นอาแปะ
อันนั้นพี่ตั้งใจอันเนี้ยเขาไม่ได้ตั้งใจแต่คนมองว่าเขาเป็น
แปะ ครับแปะครับ
อันนี้แรงกว่า
ดูมาพูดดิพี่
แรงกว่า พ
<laughs>
ไม่เอาอะไรอ่ะ
ลาดแล้ว แทงร้ายนะ
อะไรนะแพรพูดแล้วนึงพี่ขอเมาแป๊บนึง
ไม่ต้องฟังไม่ต้องฟังพี่โบ๊ทจะพูดเล่น
อาแปะ
อาแปะ
ต้องรีบกินข้าวไปกิน เดี๋ยวจะไม่ฉัน เข้าบ้านก็ไม่ปวด พอมาแล้วดันมาปวด
หืม
แต่
เราเข้าบ้านวันที่เท่าไหร่วะ
19 เอ้ย28
28
เดือน
29 29
28
เดือนอะไร
29ไม่หรอแล้ว
แบบมิถุนา
เดือน
28 28
เฮ้ยเพื่อนเบนเกิดเดือนกรกฎาเบนไม่ได้ไป
28 พฤษภา
happy birthday เลยอะ
เดือนนี้เดือนอะไรวะ
สิงหา
สิงหาแล้ว
จะกันยาแล้วเหรอ
ก็สิงหายังไม่
ไม่รู้อะ
เออ
ก็จะจบ
กันยา
ใกล้แล้ววันที่เท่าไหร่24
season แล้วอะ เร็วอะ
24 24
เออ
เพื่อนพี่มาบอกไงว่ามี งานคู่นะครับ
ติดบ้าน
แต่เราทำเดี่ยวชินและคู่กับโบ๊ท
ติดบ้านใช่ไหมเร็ว
แสดงว่าชื่อพี่ก็ยังไม่ได้ drop
ไม่ drop ก็คงอยู่มั้ง
ก็แค่ยังไม่เข้าเรียนเฉย
ยังไม่ได้ drop โรงเรียนทุกอย่างแต่ไม่ได้เข้าเรียนเท่านั้นเอง
แล้ว ถ้าวีคนี้เราไม่อยู่แล้วอ่ะ
เพื่อนทำบอกงานคู่แต่บอกว่าคู่กับพี่ชินแล้ว
ก่อนเราออก
เอาเพียงนี้ยังก็อยู่ไม่ฟังไม่เชื่อเขื่อนเลย
เหมือนงานเดี่ยวอยู่ดี เหมือน
<laughs> แล้วอย่างนี้พี่ไม่เข้าเรียนอาจารย์เขาเข้าใจใช่ไหม
ก่อนเราออกข้างนี้เองนะ
เขาเข้าใจว่าพี่เป็นดารา
บอกแล้วใช่ไหม
ล้อเล่น
แฟนคลับก็ไม่โหวตดิวะ
เขาเข้าใจ
โหสิ
เอาพี่ดูเนี่ย
เพราะว่าเขาขาดผมเนี่ยเราออก
ทำไม
ปกติครูจะ
ไม่ต้อง
ไม่ให้ใครเลื่อนสอบเลยเว้ย
อืม
พี่เขียนว่าพี่ติดตัวแทนภาคกลาง
เรารู้เวลากลับ
AF
ไม่ก็เดินออกไปเลยใส่คนเดียวเลย
ครูบอก เอาดิเลื่อนสอบให้
แบบพี่โจ๊กอ่ะ
อื อจริงเหรอ
เออแบบที่นี่แบบจะกอดเอาพี่โจ๊กไป โอเค
เขาไปอย่างภาคภูมิใจ
พี่ดีใจมากตอนนั้นพี่คิดว่าพี่คงไม่ได้ตามฝันอีกแล้วเว้ยว่ามันมีหลายวิชามากที่ต้องเลื่อน3ตัว
อ๋อ อืม
ที่พี่บอกว่าพี่ไปออดิชั่นเสร็จกลับไปสอบอีก3ตัวตามหลังอะ
อืม
พี่แบบคงไม่ได้มาแล้วแน่เลยถ้าครูไม่ให้อะ
สรุปแล้วครูให้หมดเลย
ครูให้หมดเลย
โชคดีจังเนาะ
แต่ตอนนั้นถ้าพี่คิดนะสมมติครูไม่ให้นะพี่ยอมติ
พี่ อ้าว
ดที่โรงเรียนที่มหาลัยแล้วพี่มาทำอย่างนี้
พี่ก็ยอมอยู่ดีใช่ไหม
พี่อยากมามากพี่ก็ยอมที่จะไม่เป็นไรเรียนเกรดน้อยก็ไม่เป็นไรแต่อยากมาลอง มันเป็นโอกาสมาแล้วอ่ะ ไม่ต้องปล่อยไปอ่ะ
ใช่ พี่สกอตกับ
แต่เผอิญที่ครูที่มหาลัยเกษตรศาสตร์ใจดีที่สุดนะครับอาจารย์ทรงพรอาจารย์ชื่นจิตนะครับ
พี่สกอตกับพี่อะไรนะที่
มีอีกหลายคนเลย
ไปสอบ
พี่สปอม
พี่สกอตไม่ที่ออกไปสอบตอนที่ออดิชั่นอยู่
คืออะไรวะ
จัดหนักเหรอ
พี่สกอตกับใครนะ
อาจารย์ณัฐกันอาจารย์ณัฐกัน
แต่ดีนะ
ใช่ปะ
เออนี่แต่ก็เราใครวะสองคนปะ
ใช่
ที่ออกไปสอบ พี่สกอตกับใคร
ออกไปตอบแล้วบอกว่าตอบไม่ได้เลยกลับมาเว้น
พี่อาร์มเหรอ
พี่สกอตกับพี่เบนซ์ปะพี่เบนซ์ชายนี่ปะ
ว่าง พี่อาร์มพี่อาร์ม
พี่อาร์ม
พี่เบนซ์ชาย
พี่อาร์ม
พี่อาร์มหัวฟู
ใช่ปะ
พี่อาร์มที่ผมยาวๆนะ
ไม่ใช่พี่อาร์มเขาเรียนจบไปตั้งนานแล้วไม่ใช่เหรอพี่
เออ
ฮะ
หืม
ยังเหรอ พี่เบนซ์พี่ได้ไปสอบปะวัน final อะ พี่ออกไปสอบใช่ไหม
ไฟนอล
ไอ้นี่ไอ้ก๊อตไอ้ก๊อต
อ้าวไม่ พี่ก๊อตกับใคร
พี่อาร์ม
คนเดียว
พี่อาร์ม
มันมีคนนึงมีสองคน
พี่อาร์มพี่อาร์ม
เหรอ
จะตอบดนตรี
เออ
พี่อาร์มงอมใหญ่
พี่อาร์ม
จำภาพติดตามากเลย
ทรงผมเท่มากเลยพี่
พี่กัสอยู่ใกล้เบนปะ
เบนซ์นั่งที่เท่าไหร่
เว้นนั่งหน้าพี่
ไม่ใช่ที่เล่นนั่นน่ะ character อะ
เออ เฮ้ย
คา acting อะแล้วให้แนะนำตัวเป็น character อะ
เออใช่พี่อยู่ข้างเบนซ์
พี่
แล้วฝั่งนี้ใครวะ
พี่แม็กอะไรเอวดำยาวเหรอ
ซุ้มดำยาวเอวเขย่าโลก
ที่อยู่แถวๆนี้
จำใครจำของผมได้บ้างอ่ะ
อ๋อพี่อยู่ฝั่งตรงข้ามเบนซ์เหรอ
อะไรวะพี่
บดอะไรวะ
เหรอ
สีอะไรวะ
หรือเปล่า พี่อยู่ข้างโบ๊ทอ่ะ
ผมโบ๊ทใครโสดผมจีบหมดอะไรเนี่ย
เอออะไรเก็บหมดอะไรสักอย่างอ่ะเออ
พี่อยู่ข้างโบ๊ทอ่ะพี่จำได้โบ๊ทอยู่ข้างซ้ายพี่ ข้างขวาพี่ใครอะ
อยู่ข้างใครวะ มี
อีกคน
อยู่
เบนซ์
นึง
กับโอรู้แต่ว่าอยู่กับโอ
ฝั่งนู้น
ข้างซ้ายโบ๊ทอะโอ
พี่มอสเปล่าไม่ใช่
เสร็จแล้วก็เอ้ยข้างซ้ายโบ๊ทอาร์มเนี่ยเหรอ
ไม่ใช่ ไม่ใช่พี่มอส
ใครก็ไม่รู้
อาร์ม
ผมพี่ขวาพี่อาร์มอยู่ข้างขวาผมมั้ง
เปิดเสื้อ
พี่เบนซ์นั่งข้างเบนซ์เปล่า ตอนพาแอคอ๋อคุณไม่ได้ลืม
เบนซ์อยู่มุมนู้นเลยอ่ะตอนจำได้
คุณไม่ได้
<laughs> น่าสงสาร
กระตาก
หล่อเฟี้ยว
ใช่ปะวะพี่เบนซ์ปะวะ ไม่ใช่พี่เบนซ์นั่งห่างกับเบนซ์ ใครวะ
เรานั่งข้างปูเป้กับดาว
หลอกเกี้ยว
ฝั่งนู้นเลยนะ
กระเจี๊ยบหมา
ไม่รู้ว่ะจำไม่ได้อะรู้แต่ว่าปูเป้ hardcore กอไก่อะ hardcore กอไก่
กระเจี๊ยบกินน้ำกระเจี๊ยบ เห็นครูบอกมีน้ำกระเจี๊ยบ
หลอกเกี้ยว
ไหน
ไม่เหรอ
มีเหรอ
ครูเม้งอ๋อครูเม้งซื้อมาให้ที่
ก็วันนั้นอะ
วันนั้นคือใครกินแล้วมาเจี๊ยบหมดเลย
ครูเม้งหรือคร
เบนกินไปขวดนึง
ู เงาะน้ำกระเจี๊ยบ
ฉันไม่ได้กินเลยสักขวด
แพลวกินไป2
อันนั้นอะ
ขวดเลย
ของขวดตลกขวดเดียว
มันมีกี่ขวดทั้งหมด
ไม่รู้ไม่ได้นับ
มีครบนะ
รู้แต่กลับมาเบนชายบอกว่าน้ำกระเจี๊ยบอร่อยมากไม่มีแล้วเขาบอกเอา
ไม่เขากินน้ำสีแดงไม่ได้กินน้ำกระเจี๊ยบ
นั่นแหละกินไปกี่ขวด
ขวดเดียวติ
แสดงว่าคนเอามาไม่พอเลย
ไม่พอเอามีคนกินสอง
ไม่หรอกต้องมีคนกินสองขวดเพราะมันเหลือตอนที่แพลวกินอ่ะ
ใครอ่ะ พี่แม็กขวดเดียวใช่ป่ะ
ไม่คนเดียวก็เจ็บ
โฟกัสขวดเดียว
ขวดเดียวกินวันนั้นกับโฟกัสอะคนละขวดละโฟกัสกินน้ำอัญชัน
น้ำ แดง
นี่ยืนเงียบๆเนี่ย
พี่กินน้ำกระเจี๊ยบ
ๆยืนเงียบๆเนี่ยกี่ขวด ไม่ได้กินเปล่าอยู่เปล่า ไม่มีอ่ะเบนซ์ก็กินขวดเดียว
กูมั้ง
ครูกินอ๋อโอเค
เข้าผิด
รู้แล้วเราเห็น
แต่ไม่
ไม่รู้ไม่พูดดีกว่า
เห็นเหรอ
พูดแล้วอยากรู้เลยแพลว
เราเห็นแต่ไม่รู้ว่าใครกิน
ใครเพ ว่าใคร ใคร
ไม่รู้ว่าใครแต่เราเคยเห็นขวดเปล่า แต่เราไม่รู้ว่าใครไง
คลาสไหน
ขวดเปล่าสองอันเหรอ
อืมขวดเปล่าสองอัน
คลาสไหน
เราไม่เห็นเพราะเรากินเอง
คลาสไหน
ไม่ใช่แพลว ไม่ใช่คัสไหน
หาพี่เป็นตำรวจก็ได้
เห็นตรงห้องแต่งหน้านู่น
ตอนน้อยๆไปก่อนก็ได้
แต่เราไม่รู้ว่าใครกิน
เห็นมีซอสอยู่ไหมอ่ะซอสหมดแล้วเหรอ
วันละหน้าแต่มันมี 3 หน้าใช่ป่ะพี่